ส้มแขก ประโยชน์ทางด้านสมุนไพรเหลือเชื่อครับ รักษาไว้ไม่ให้สูญหายไป ช่วงอาหารสมองมาแล้วจ้า สำหรับวิดีโอคลิปนี้เราไปรู้จักกันดีกว่าว่าส้มแขกนั้นมีประโยชน์อะไรกันบ้าง 1 ครับ ส้มแขกมีส่วนช่วยบรรเทาอาการนิ่วในร่างกาย 2. มีส่วนช่วยบรรเทาอาการไอและเจ็บคอ 3. มีประโยชน์ทางอ้อมช่วยลดความดันโลหิตได้ 4. มีประโยชน์ต่อร่างกายช่วยขับเสมหะ 5. มีประโยชน์ทางอ้อมครับ สามารถช่วยลดไขมันและความอ้วนได้ 6. เหมาะมากกับคุณสุภาพสตรี เพราะว่ามีส่วนช่วยบำรุงเลือดลม 7. อุดมไปด้วยวิตามินและแร่ธาตุที่สูงมาก เหมาะกับทุกเพศทุกวัย เห็นไหมครับว่าประโยชน์ของส้มแขกนั้นมีอยู่อย่างมากมายและหลากหลาย ถ้าหากคุณชอบคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมกดแชร์ ไลค์ Subscribe รวมไปถึงกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับสำหรับวิดีโอคลิปนี้ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ